เทรดเดอร์ Forex สายข่าวเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเวลาเราเข้าไปเช็คความเคลื่อนไหวของตลาดดูข่าวต่างๆในเว็บไซต์ทำไมเขาถึงต้องเอาการประชุม OPEC มาลงไว้ในหน้าเว็บไซต์ด้วย ทั้งๆที่การประชุม OPEC นั้นมันเกี่ยวข้องกับน้ำมันและพลังงานเป็นหลัก เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับว่าน้ำมันและสกุลเงินนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างไรในคลิปวิดีโอนี้ครับ
Uhas เพื่อนแท้นักเทรด
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับเรา uhas.com และผมปาร์ควรากรอีกเช่นเคยครับ อย่างที่เกริ่นไปครับ น้ำมันและสกุลเงินนั้นมีความสัมพันธ์กันอยู่นะครับ เหมือนมีเชือกที่มองไม่เห็นผูกโยงราคาและมูลค่าของทั้งสองสิ่งเอาไว้ครับ ซึ่งการเคลื่อนไหวของราคาสิ่งใดสิ่งหนึ่งครับ ก็จะส่งผลต่อราคาของอีกสิ่งหนึ่งด้วยครับ บางครั้งมันก็เคลื่อนที่ไปในทางเดียวกันนะครับ แต่บางครั้งมันก็เคลื่อนที่สวนกันครับ ทั้งหมดนี้ครับมันมีเหตุผลอยู่ครับ ยกตัวอย่างเหตุผลที่ทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของราคานะครับ ซึ่งนั่นก็ได้แก่การกระจายทรัพยากร ดุลการค้า แล้วก็เรื่องของจิตวิทยาการตลาดด้วยครับ เป็นต้นนะครับผม ทั้งนี้ครับตัวน้ำมันดิบเองนั้นมีความสำคัญอยู่นะครับ เพราะมันสามารถทำให้เกิดเงินเฟ้อและเงินฝืดได้ และอย่างที่เรารู้กันครับ เวลาเกิดเงินเฟ้อและเงินฝืดนั้นจะส่งผลต่อการเทรดค่าเงินอย่างแน่นอนครับ ทั้งในขาขึ้นและขาลง เมื่อพูดถึงราคาน้ำมันเราจะไม่พูดถึงสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐคงเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะว่าสิ่งแรกที่เราต้องรู้ก่อนเลยก็คือราคาของน้ำมันดิบนั้นมีการใช้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐในการอ้างอิงมูลค่าของมันนะครับ ดังนั้นครับไม่ว่าราคาของเงินดอลลาร์นั้นจะขึ้นหรือจะลงหรือว่าอีกมุมหนึ่งครับราคาของสินค้าประเภทโภคภัณฑ์นั้น อย่างเช่นน้ำมันดิบทองคำแก๊สธรรมชาติ หรือพลังงานด้านอื่นๆนะครับมีการปรับเปลี่ยนราคาก็จะส่งผลต่อคู่เงินดอลลาร์สหรัฐเช่นเดียวกันครับ แต่ว่ากลไกเหล่านี้ครับจะไม่ค่อยส่งผลกับประเทศที่ไม่ได้มีการผลิตน้ำมันดิบนะครับ อย่างเช่นประเทศญี่ปุ่นครับ แต่ว่าจะส่งผลอย่างมากกับประเทศที่มีการผลิตน้ำมันดิบ และมีการส่งออกครับ อย่างเช่นประเทศแคนาดา รัสเซีย และบราซิล เป็นต้นครับ ก่อนที่เราจะว่ากันไปไกลกว่านี้ครับ เรามาย้อนมองพัฒนาการความสัมพันธ์ของราคาของทั้งสองสิ่งกันสักหน่อยดีกว่าครับในประวัติศาสตร์ด้านพลังงานที่ผ่านมานะครับ มีหลาย ๆ ประเทศครับทำการกู้ยืมน้ำมันดิบจากประเทศที่สามารถผลิตและส่งออกได้ครับ ซึ่งนั่นเกิดขึ้นในช่วงปี 1990 ครับ ถึงปี 2000 กว่า ๆ ครับ ตอนนั้นครับตลาดพลังงานเนี่ยมีการเติบโตอย่างมากครับทำให้เกิดการกู้ยืมเจ้าตัวน้ำมันดิบเนี่ยแหละครับเพื่อจะมาสร้างโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ มาขยายปฏิบัติการทางการทหาร และเริ่มสร้างโครงการต่างๆสำหรับสังคมของประเทศนั้นๆครับจนกระทั่งถึงเวลาดีลจ่ายหนี้คืนเนี่ยแหละครับผมปี 2008 ครับหลังจากที่เกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจครับประเทศลูกหนี้ครับบางประเทศนั้นได้ส่วนลดของหนี้ส่วนนี้ลงนะครับส่วนบางประเทศหนี้ในส่วนนี้ก็ลดลงเป็นเท่าตัวเลยนะครับนั่นเลยทำให้เกิดการกู้ยืมน้ำมันดิบมากขึ้นกว่าเดิมอีกครับจากประเทศที่สามารถผลิตได้ครับจากการกู้ยืมน้ำมันในครั้งนี้ครับยิ่งทำให้เกิดหนี้จำนวนมหาศาลเพิ่มมากขึ้นครับแต่ว่าเหตุการณ์นี้ครับก็ทำให้เกิดตัวเลขที่แสดงถึงการเติบโตของตลาดพลังงานเช่นกันนะครับจนกระทั่งเกิดวิกฤตของราคาน้ำมันดิบครับในช่วงปี 2014 ครับส่งผลให้ประเทศที่ค่อนข้างอ่อนไหวต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะครับได้รับผลกระทบสภาพเศรษฐกิจถดถอยไปตามๆกันครับซึ่งนั่นก็ได้แก่ประเทศแคนาดารัสเซียบราซิลเป็นต้นครับและประเทศอื่นๆที่อุดมไปด้วยทรัพยากรพลังงานเหล่านี้ครับซึ่งก็ทำให้สภาพเศรษฐกิจของประเทศเหล่านี้ติดขัดกันอยู่เป็นปีๆนะครับและนั่นก็ส่งผลต่อสกุลเงินของประเทศเหล่านั้นด้วยครับยกตัวอย่างครับอย่างเช่นแคนาดาดอลลาร์รัสเซียรูเบิลบราซิลเรียลเป็นต้นครับแต่ราคาสกุลเงินเหล่านั้นก็สามารถดีดกลับมาอยู่ใกล้เคียงกับระดับเดิมได้ในปี 2016 และปี 2017 ครับวิกฤตน้ำมันดิบในครั้งนั้นครับไม่ได้จบอยู่ที่ตัวน้ำมันอย่างเดียวนะครับแรงกดดันของความต้องการขายนั้นเริ่มกระจายตัวไปสู่สินค้าโภคภัณฑ์ตัวอื่นๆครับทั้งโลกในตอนนั้นกำลังเผชิญกับภาวะเงินฝืดเป็นอย่างมากครับนั่นเลยทำให้เกิดการปรับความสัมพันธ์ของราคาสินค้าโภคภัณฑ์ใหม่ครับซึ่งนั่นรวมถึงราคาของน้ำมันดิบและศูนย์กลางเศรษฐกิจที่ไม่มีการผลิตสินค้าโภคภัณฑ์อย่างโซนยุโรปด้วยครับส่วนสกุลเงินจากประเทศที่มีการทำเหมืองแต่ว่าไม่มีการผลิตพลังงานด้วยตัวเองครับอย่างออสเตรเลียดอลลาร์เนี่ยก็ถูกกดให้ราคาต่ำนะครับเป็นผลจากสกุลเงินจากประเทศที่ร่ำรวยน้ำมันครับต่อไปมาดูปัญหาที่เกิดขึ้นในโซนยุโรปที่ได้กล่าวไปข้างต้นกันบ้างนะครับผมการที่ราคาน้ำมันดิบนั้นร่วงต่ำลงครับทำให้เกิดความกังวลด้านเงินฝืดเกิดขึ้นในยุโรปครับหลังจากที่ CPI ดัชนีราคาผู้บริโภคนะครับในบางพื้นที่ครับมีราคาต่ำลงในช่วงสิ้นปี 2014 ครับจึงเกิดแรงกดดันอย่างมากครับต่อ European Central Bank ครับในต้นปี 2015 จึงเกิดเป็นนโยบายทางการเงินครับมีการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบครับเพื่อหยุดภาวะเงินฝืดและกระตุ้นเงินเฟ้อให้กลับมาในระบบครับเกิดการ QE ตั้งแต่ปี 2015 ครับจนถึงกลางปี 2018 เมื่อเกิดวิกฤตทางเศรษฐกิจในโซนยุโรปนะครับสิ่งหนึ่งที่จะได้รับผลกระทบแน่นอนนั่นก็คือคู่เงินยูโรและดอลลาร์สหรัฐนั่นเองครับดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูในมุมของราคาคู่เงินยูโรดอลลาร์สหรัฐและราคาของน้ำมันดิบกันครับแน่นอนครับว่าคู่เงินนี้หลายๆคนที่เข้าสู่ตลาด Forex ก็ต้องจับตามองและเริ่มต้นกันที่คู่เงินนี้ใช่ไหมครับผมเพราะว่าคู่เงินยูโรดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีความคล่องตัวสูงมากครับช่วงเดือนมีนาคม 2014 ครับตอนนั้นราคาคู่เงินเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับซึ่งเป็นช่วงก่อนที่จะเกิดวิกฤตราคาน้ำมัน 3 เดือนนะครับแต่เมื่อราคาน้ำมันเริ่มต่ำลงครับนี่ก็ยิ่งเป็นตัวเร่งทำให้ราคาของคู่เงินเนี่ยต่ำลงเช่นกันครับ เกิดแรงขายเงินยูโรขึ้นอย่างมากครับ จนกระทั่งเข้าสู่เดือนมีนาคมในปี 2015 ครับ มีการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบด้วย European Central Bank นะครับ จึงทำให้สถานการณ์นั้นค่อยๆดีขึ้น มาดูผลกระทบต่อเงินดอลลาร์สหรัฐกันบ้างครับ ในช่วงนั้นครับอเมริกากำลังไต่อันดับด้านการผลิตปิโตรเลียมสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเลยครับ และเงินดอลลาร์สหรัฐตอนนั้นได้รับผลประโยชน์จากการที่ราคาน้ำมันดิบนั้นดิ่งร่วงลงเป็นเหวครับ จากหลายๆเหตุผลด้วยกัน ยกตัวอย่างครับ อย่างเช่น เศรษฐกิจสหรัฐนะครับ ในตอนนั้นกำลังอยู่ในช่วงที่เติบโตครับ เมื่อเทียบกับประเทศคู่ค้าของสหรัฐครับที่กำลังเผชิญกับสภาพเศรษฐกิจถดถอยครับ เลยทำให้งบดุลของประเทศสหรัฐยังคงสมบูรณ์ดีอยู่นั่นเอง และเหตุผลข้อที่ 2 ครับ ผลผลิตด้านพลังงานของสหรัฐนั้นส่งผลต่อ GDP เป็นอย่างมากครับ จนทำให้ความเหลื่อมล้ำในเศรษฐกิจของอเมริกานั้นลดลงครับ ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่งเหมือนอย่างในช่วงที่ผ่านมาครับ และที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือประเทศที่ทำการพึ่งพาการส่งออกน้ำมันดิบมากเกินไปครับ ซึ่งเวลาที่เกิดวิกฤตของราคาน้ำมันดิบขึ้นมานะครับ ก็จะได้รับผลกระทบรุนแรงกว่าประเทศอื่นๆนะครับ ที่พึ่งพาทรัพยากรต่างๆ ในสัดส่วนที่เท่าๆกันไม่เหลื่อมล้ำกันมากเกินไปครับ ถ้าเราจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพอย่างชัดเจนก็ต้องยกตัวอย่างประเทศรัสเซียครับ ในปี 2014 ครับ การส่งออกมากกว่า 65% ของประเทศรัสเซียนั้นคือด้านพลังงานนะครับ รัสเซียได้รับผลกระทบเต็มๆครับในปี 2015 ทำให้ GDP นั้นลดต่ำลงกว่า 4.6% ครับ กว่าจะกลับมาดีขึ้นได้ก็เข้าสู่ไตรมาสที่ 4 ของปี 2016 ไปแล้วครับ ผลกระทบของการพึ่งพาอุตสาหกรรมด้านใดด้านหนึ่งเป็นหลักไม่ได้จบเฉพาะแค่นั้นนะครับ เพราะมันจะส่งผลต่อมูลค่าของสกุลเงินของประเทศด้วย ถ้าหากประเทศนั้นพึ่งพาการส่งออกเป็นหลักครับ ก็อย่างในเคสของรัสเซียเนี่ยแหละครับ ผลกระทบของรัสเซียในครั้งนั้นทำให้แพลตฟอร์ม Forex จำนวนมากครับ ต้องระงับการเทรดคู่เงินรูเบิลของรัสเซียเอาไว้นะครับในปี 2015 เนื่องจากปัญหาสภาพคล่องครับ สรุปให้ฟังก่อนจากกันไปครับ ราคาของน้ำมันดิบนั้นแสดงให้เห็นความสัมพันธ์กับคู่เงินด้วยกันทั้งหมด 3 ข้อครับ ข้อ 1 ครับ น้ำมันดิบนั้นใช้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐเป็นตัวอ้างอิงมูลค่าของมันนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงของราคาน้ำมันก็จะส่งผลกระทบต่อการแลกเปลี่ยนสกุลเงินในทันทีครับ ข้อที่2ครับ ประเทศที่มีการพึ่งพาการส่งออกน้ำมันดิบเป็นหลักนั้น ก็จะมีสภาพเศรษฐกิจที่ขึ้นขึ้นลงลงตามสภาพตลาดพลังงานเป็นหลัก และข้อที่ 3 การที่ราคาน้ำมันดิบต่ำลงนั้นก็ย่อมทำให้ราคาของสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆต่ำลงด้วยเช่นกันครับ และจะส่งผลให้เกิดภาวะเงินเฟ้อทั่วโลก และจะนำมาสู่การปรับสมดุลความสัมพันธ์ของราคาสกุลเงินกันใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ และนั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำไม Forex Trader นั้นจะต้องติดตามการประชุมทั้ง OPEC และ OPEC Plus ครับ จะได้รู้ทันครับว่าราคาของสินค้าโภคภัณฑ์ต่างๆ นั้นมีความสัมพันธ์ และส่งผลต่อคู่เงินที่คุณกำลังเทรดอยู่อย่างไรครับคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับเนื้อหาในครั้งนี้ครับลองคอมเมนต์เอาไว้ด้านใต้นะครับถ้าหากว่าท่านใดมีข้อมูลอยากจะเสริมอยากจะเพิ่มเติมอะไรลงไว้ด้านล่างได้เลยครับพร้อมกับอ้างอิงให้ผมด้วยนะเดี๋ยวจะเข้าไปอ่านทุกอันเลยครับผมและสำหรับวันนี้ครับ uhas.com และผมปาร์ควลากรคงต้องจากกันไปเท่านี้ก่อนไว้เจอกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ยูแฮทเพื่อนแท้นักเทรด